สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีทักทายกันอีกวันนะครับ วันนี้มีเรื่องแปลกครับ เรื่องแปลกมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกำลังใจ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันหน่อย แปลกยังไงเนาะคราวนี้ ก็เรียนอยู่ข้างล่างนี่แหละ ส่องไปส่องมาส่องอยู่ดีๆก็ไปเจอความแปลกครับ แล้วก็ขอนำเรียนว่าอันนี้เป็นชุดของวัดสร้างนะครับ วัดละหารไร่สร้าง ก็สื่อกันง่ายๆก็คือในชุด 15 นั่นแหละนะครับผม จริงๆเหรียญเขาก็โลหะเขาสร้างมาก่อน แต่เอาให้เข้าใจเป็นเบื้องต้นก่อน คือจะแยกออกจากสายห้างเนาะ <laughs> สายห้างหรือ 17 อะไรประมาณนั้น ขอแยกออกมาก่อนนะครับ ซึ่งระเบียบวาระการสร้างของเพิ่นที่กำหนดไว้คุยกันไว้ดูตั้งแต่ข้อมูลตั้งแต่เหรียญ 2508 ก่อนมาก็มีมาแล้วนะ มีมาแล้ว ก็ว่ากันไปแล้วก็มาถึงนาทีนี้ทุกคนคงจะได้เสพข้อมูลเสพเรื่องราวต่างๆมาอยู่พอสมควรจงน่าจะตกตะกอนน่าจะเป็นภูมิรู้ภูมิวัคซีนอะไรชัดเจนแล้วมั้งเนาะแอดมินไม่ขอไปตรงนั้นนะ แต่มาให้ดูตรงที่แปลกๆอยู่นี่แหละไม่รู้ว่าท่านใดเคยเห็นหรือเปล่า ก็เลยเอามาแชร์กันเอามาให้ดูกันนะครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่นะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นี่ครับ แล้วก็จะมีตีโค้ดอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ ตีโค้ดอยู่ข้างล่างนี่ครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นี่เลยนะครับทีนี้ตีโค้ดอยู่ฝั่งนี้ โค้ดเขาก็ตีไม่เหมือนกันหรอก ตีฝั่งนี้บ้าง ตีข้างล่างบ้าง ตีฝั่งนี้บ้างนะครับ มันอยู่กับเนื้ออยู่กับวาระการสร้างนะครับเดี๋ยวมาดูโค้ดก่อนสิ ดูโค้ดก่อนสิทุกคน ดูโค้ดก่อนเนาะ นี่สะท้อนแสงนะครับ เอาได้ประมาณนี้นี่โค้ดครับ โค้ดแอดมินดูแล้วนะครับโค้ดตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผม ดูไม่ยากดูไม่ยาก แล้วก็ทั้งเนื้อทองแดง ก็จะมีที่ตอก อีกที่หนึ่ง แล้วก็ตัวโค้ดเหมือนกันนั่นแหละนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เปียกทองครับอันนี้เปียกทอง อันนี้ เปียกทอง ลงยานะครับเป็นลงยาร้อน นะครับไม่ใช่ลงยาราชาวดีนะครับลงยาราชาวดีก็คือเขาจะเซาะพื้นเหรียญนะครับ ของหลวงปู่ทิมก็มีอยู่นะครับผม ยกตัวอย่าง อันนี้ ก็ลงยาร้อนเหมือนกันนะนี่นะ ลงยาร้อนเหมือนกัน นี่ครับลงยาราชาวดีครับนี่จะเซาะแบบนี้ครับอันนี้ เป็นเหรียญ25 ศตวรรษนะครับ สุดยอดพระนิรันตรายนะ อันนี้ก็ของหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะครับ เป็นลงยานะครับเนื้อตะกั่วลงยานะครับ นี่ไหม เราก็จะเห็นโค้ดเห็นอะไรอยู่ข้างใน นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็น เปียกทองลงยาอันนี้เปียกทองเฉยๆ ก็เคยพูดเสวนากันแล้วนะครับว่า เปียกทอง นะเปียกทองเอามาเปียกทีหลังนะครับก็คือมันเป็นเหรียญแล้วมาเอามาเปียกทองเป็นเนื้อทองแดงเอามาเปียกทอง มาเคลือบนะครับหรือมาชุบ ทอง เพราะฉะนั้นจึงปรากฏว่า เหรียญเช่นเขาเป็นเหรียญทองแดงนะเขาก็ตีโค้ดนะครับตีโค้ด เอามาเปียกทองเอามาเปียกทั้งชุดที่ตีโค้ดแล้วนะครับตีโค้ดสำเร็จแล้วนะครับ จึงจะเห็น ทองที่เขามาเคลือบอยู่นี้ มาชุบอยู่นี้นะครับอยู่เหนือโค้ดนะครับคุมโค้ดไว้อีกทีหนึ่ง นะครับมันไม่เหมือนกับเป็นเนื้อ ทองแดงทองเหลืองหรือเลยนะก็หรือเนื้อเงินอย่างเงี้ยเขาตีโค้ดเลยนะครับตัวนี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับเนี่ย เปียกทองเปียกทองแล้วก็มันจะมีอยู่2อย่างเปียกทอง หลังจากที่เหรียญเขาตีโค้ดแล้วเอามาเปียกทองนะครับ แล้วอีกอันนึงก็ตีทีหลังนะครับตีทีหลังก็จะมี2อย่าง อย่างเช่นองค์นี้เนี่ย เราจึงแลเห็นว่าโค้ดเนี่ยเขาอยู่ข้างล่าง เขาอยู่ข้างล่าง ลงยานะครับ ไม่ใช่ลงยาเสร็จแล้วมาตีโค้ดนะครับ อันนี้ตีโค้ดเสร็จแล้วก็มาลงยานะครับ เปียกทองลงยา สวยงามนะครับผม เป็นเหรียญที่น่ามีน่าเก็บนะครับผมน่าใช้นะครับท่าน ประวัติท่านไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม หลายท่านคงจะทราบแล้วนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ธรรมดาและตัวท่านเองด้วยนะครับนะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ใครที่อยู่เกี่ยวข้องกับพวกน้ำ ห่วงทะเลอะไรพวกนี้นะ ข้าราชการ ทหาร หรือได้หมดนะครับทุกกรมกอง ควรมีนะครับควรมี และที่สำคัญใครที่ เป็นอะไรเรียกอะไรนะโรคลมเพลมพัดโรคป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับ ไปโรงพยาบาลไปหาหมอเขาตรวจไม่เจออะไรพวกนี้นะ น่ามีนะครับ ก็ไม่อยากใช้เหรียญแก้กรรมเนาะไม่อยากใช้ตัวนั้น นะครับ ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับหลายคนไปใช้เกิดปาฏิหาริย์มากๆนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นราชรถแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวเอกลักษณ์ของตัววาระนี้นะครับกลุ่มผู้สร้างเนี่ยจะเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับเปียกทองตีโค้ด แบบนี้นะ อันนี้มีตีอยู่1จุด บ้างก็จะมีกรรมการด้วยนะครับผม บ้างเขาจะตีกรรมการด้วยองค์นี้มีไหมเดี๋ยวดูเนาะ องค์นี้ไม่มีโค้ดเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันนะ เส้นสายเป็นอย่างไรบ้างโอ้มันสะท้อนแสงมันจะมองชัดไหมล่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอียงเนาะเอียงสะท้อนแสง ตายเลยขออภัยเลยนะครับผมไปไม่เป็นเลยนะครับนี่ ไปไม่เป็นเลยนะครับส่องขยาย ออกสะท้อนแสงแบบนี้ สวยงามนะครับนี่โอ้ย ก็เห็นหลายสีเห็นหลายสีอยู่ นะครับตัวแอดมินเกิดวันอาทิตย์ก็สีแดงนะครับ ใช้ดีบอกเลยใช้ดีนะครับ อย่าลืมว่าเป็น เรียกโภคทรัพย์ด้วยนะนี่นะ ไม่ธรรมดา แต่ทีนี้มันแปลกยังไงนะครับดูนะครับเดียนดูนะดูนะดูนะนี่นะครับ แอดมินมักจะเทียบ ขอบตัดให้ดูกัน ขอบตัดที่เราจำได้คือจะเป็นขอบตัดตัวนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวซูมมาสิ นี่จะเป็นขอบตัดตัวนี้นะครับนี่ เห็นไหม มันสะท้อนแสงครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ธรรมดาสิ เนี่ยครับมันสะท้อนแสงครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ ก็ใช้ตัวนี้ตลอดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม ด้านนี้ ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับผมขอบตัด แต่ทีนี้ พอมันใช้ได้แล้วก็หลายคนก็จะเอาตัวนี้แหละครับไปดูมันไม่ดูไม่ได้นะครับหลายคนบอกว่าจะไปดูขอบตัดขอบตัดไม่ใช่ มันไม่ได้นะครับมันต้องดูครับดูทั้งเนื้อดูทั้ง ขอบตัดดูทั้งพิมพ์นั่นแหละก็ดูหมดนั่นแหละครับเนาะ มันจะเป็นวาระไหน ซึ่งก็เคย เสวนากันอยู่ว่าบางทีเนี่ย มันเป็นเหรียญเดียวกันนั่นแหละแต่ขอบตัดคนละตัวแสดงว่าเขาสร้างคนละวาระนะครับ แต่พอมาดูเหรียญอ้าวโค้ดตัวเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ หรือโค้ดเหมือนกันเลยนะครับขอบตัดเดียวกันเลยแต่ โค้ดคนละตัวอย่างเงี้ยเพราะอะไรนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงนะครับในเรื่องของเหรียญนะ นี่ขอบข้างนะครับ ขอบข้างฟันเลื่อยแบบนี้นะ อันนี้ในส่วนล่างนะครับนี่ ส่วนตรงคำว่าวงนี่นะ นี่ครับ ความแปลกของเหรียญนี้นะครับแอดมินก็มาดูนะครับพอมาดูปั๊บมันสงสัยครับ เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันเนาะขอบตัดเนี่ย เพราะตามตำรามันว่ามันเหมือนอยู่นั่นเต้ขอบตัดมันทำไมไม่เหมือนกันเนาะเราก็ดูแล้วดูอีกนะครับนี่ ส่องแล้วส่องอีกส่องไปนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันครับ แต่ก็มาดูละเอียดดูละเอียดดูไปดูมา อีกทีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าทุกคน <laughs> ปรากฏว่ายังไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเอายังไงเดี๋ยวเอานี้มาลดแสงดีไหมเดี๋ยวนะครับผมจะเอาลดอันนี้เอามาลดแสงสะท้อนมันจะได้ไหม เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง ขอลดแสงก่อน มันปรากฏว่าอย่างนี้นะครับทุกคน ปรากฏว่าเฉพาะอันนี้นะผมอันอื่นผมก็ไม่ได้ดูละเอียดขนาดนี้หรอกนะแต่ก็ขอบต้องดูตัวนี้แหละครับขอบตัวนี้นะต้องขอบข้างตัวนี้ครับแน่ๆครับ แล้วก็ขอบไหนขอบนี้ เนี่ยครับ แต่เหรียญนี้มันไม่เหมือน แอดมินดูแล้วมันไม่เหมือนนะครับมันไม่ตรงกันเอ้า ดูโค้ดก็ใช่เหรียญมันก็ใช่หมดเลยทำไม ขอบตัดไม่เหมือนกัน สงสัยอะครับ มันสงสัยมันจะมาจากไหนอีกนะครับเพราะแอดมินชอบดูอย่างนี้นะครับ ดูที่มาที่ไปดูต่างๆ ปรากฏว่าอย่างนี้นะครับเหรียญนี้นะ เดี๋ยวผมจะหมุนด้านนะครับผมจะหมุนนะครับ ผมจะหมุนด้านนี้นะครับ นี่ผมจะหมุนด้านนี้ลงครับ เอาหัวลงกลับกันนะครับ นี่เลย นะ ดูแบบไม่มีกล้องนะ ทุกท่านดูนะ เป๊ะเลยนะครับ ดูนะ เนี่ยขอบครับ ขอบข้างเป๊ะเลยนะครับผม เอาละสิ นี่ครับ ขอบข้างเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ นี่นะ ดูไล่มาครับ ได้หมดเลยครับ ฟันมันอะ ได้หมดเลยนะครับ ผมว่าอยู่ เอ๊ะ เหรียญมันก็เหรียญวาระที่ เล่นหากันมาตลอดนะครับ ในส่วนของที่ไม่ใช่15นะครับ ไม่ใช่17นะ15นะ เอ๊ะ ขอบข้างมันได้กันหมดนะเนี่ย ฟันเฟืองอะไรต่างๆ มันเหรียญนี้มันทำไมมันไม่เหมือน เนี่ยครับ เนี่ยนี่ก็ใช่เห็นไหมครับ เนี่ยตรงกันเป๊ะเลยนะครับ นี่ดูนะ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับนี่ เหรียญนี้มันทำไมไม่เหมือนมันมาวาระไหนอีก แอดมินก็ว่านะไม่มีโค้ดมันมีโค้ด โค้ดก็เหมือนกันอีกนะครับ แต่ไม่มีโค้ดผู้สร้างเท่านั้นแหละ เช่นโค้ดกรรมการโค้ดตัวนะนั่นนะแต่โค้ดตัวเนี้ยตัวเดาะเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ดูครับ พอกลับด้านมาดูครับทีนี้ ตรงทุกจุดทุกอย่างครับนี่ โอ้โห แบบนี้ก็มีนะครับทุกคน เอาสิ นี่แบบนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ ดูดีๆนะครับนะ เอาแอดมินเจอก็เลย เนี่ยครับผม เนี่ยเอามาให้ดูเลยครับ แอดมินเจอก็เลยรีบเอามาแชร์กันดูเผื่อว่าบางคนไปเจอแบบแอดมินนี่นะ อ้าว มันไม่ใช่นี่หว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ดูดีๆครับ ดูดีๆจูดีเอาเนี่ยมาเทียบดูดีๆหมุนลองหมุนตามที่แอดมินว่าดิ แสดงว่าเขาปั๊มนะเขาใส่บล็อกนะครับ บล็อกบนบล็อกล่าง นะ หน้ากับหลังเนี่ยเขาใส่กับด้านกันนะครับ มันเลยบล็อกกันมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะ ตีกับด้านเลยนะครับ ผมเนี่ย โอ้ตายเลย <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะครับ นี่ถือโอกาสเอามาแชร์แบ่งปันกันเลยนะครับ เอา ตามนี้เลยนะครับ แบบนี้ตรง ตรงครับเนี่ยตรง ตรงครับ ตรงเป๊ะ ทุกร่อง เนี่ยครับ ตรงตรงหมด แต่ปรากฏว่าเหรียญนะเขามันกลับด้านครับเนี่ย เหรียญมันกลับด้านกันนะครับ ถ้าหมุนตรงๆมาแบบนี้ เรามาเทียบขอบข้างกันมันไม่ได้ครับ มันคนละอย่างกันเลย แต่เราสงสัยไงครับ ผมก็เลยมาไล่ดู ค่อยๆดู เอ๊ะ มันเป็นยังไงเนาะ เอาเหรียญโน่นนี้นั่นมาเทียบหลายอันแล้วครับ ปรากฏว่ามันใช่อยู่นะ ก็เลยลองมาเทียบดูขอบ ปรากฏว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน โอ้โห เอา เพราะฉะนั้นดูขอบตัดแล้วแบบนี้ก็มีนะครับผม ของหลวงปู่ทิมอิสริโก เจอแบบนี้ก็เก็บอีกนั่นแหละนะครับ ทุกคน เจอแบบนี้เก็บนะ เก็บนะ นี่ครับชัดเจนครับหมุนด้านละใช่เลยครับ นี่กลับด้านละใช่เลยครับนี่ ทุกอย่างครับนี่ครับกลับด้านแล้วนะนี่นะ ทุกอย่างครับนี่ <laughs> โอ้แบบนี้ก็มีด้วยนะครับผมพี่น้อง นี่เลยนะครับกลับด้านครับนี่กลับด้านถึงตรงครับพี่น้องเอา คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมหวังว่าคงจะมีประโยชน์มีสาระบ้างไม่มากก็น้อยละเอาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสะออนอุดร TV ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปมีอะไรที่อย่างนี้เราก็จะมาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับขอบพระคุณมากมายครับบุญรักษาเฮงๆรวยๆนะครับทุกท่านทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ